เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney กันนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ หลายๆอย่างประดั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 งเข้ามานะครับผมเรียกว่าหาเรื่องโหกันจริงๆนะฮะเมื่อวานเพิ่งคุยกันไปนะครับกับนัทนะครับ <laughs> ใช้คุณอีกแล้วคุยกับพี่นัทเช้านี้ไปนะครับ ที่ เรียมรถนะครับผมพอ ST เรียมนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยในคลิปหน้านะครับผมอันนี้มาพูดถึง basic learning นะครับผมที่คุณจะเป็นต้องรู้นะจริงๆแล้วเป็น basic learning ของทุกๆเรื่องนะครับผม case study อันนี้นะครับขออนุญาตปิดนามทิ้งไว้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะนะฮะ มีสาวสวยคนหนึ่งนะครับผม ชาวครึ่งไทยมาเลเซียอาศัยอยู่มาเลเซียโปรไฟล์ชีวิตประจำวันดูรวยมากนะครับผมมาตีสนิทครับเจอในกลุ่มหนึ่งใน Facebook มาแนะนำให้เราฝากเงินผมซื้อ USDT นะครับผม 10K แล้วเขาส่งลิงก์ ไอ้เนี่ย แอนเทนจอยนะครับผม VIP มาให้เราลงฝากเหรียญเพราะเขาเอากำไร ต่อวันมาให้ดูว่าได้เยอะ พอผ่านไปไม่กี่วันเราจะถอนออกปรากฏว่าถอนไม่ได้ถ้าอยากถอนต้องฝากเพิ่มแบบนี้ใครเคย scam แบบนี้ไหมครับพอเราบอกไป scam มันจะฟ้องเรา อย่างนี้นะครับผม ศัพท์ทางการเขาเรียกว่า romance scamming ครับผมก็คือ พอคุณเจอคนสวยคนหล่อเข้าไปนะครับคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าเชื่อถือนะครับผมแล้วเนี่ยอย่างเบื้องหลังที่ผม ทำล้นๆไว้อย่างเงี้ยฮะแบบดูไม่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าผมไม่ต้องการให้ใครมาลงทุนนะครับผมหรือผมไม่ต้องการชวนใครมาลงทุน เขาบอกว่าเรามีนู่นนี่นั่นนะครับผมหลายคนก็จะมองว่าเราขี้อวดนะครับ ก็กลายเป็นว่า ท้ายแล้วก็จะกลายเป็นเหมือนกับ มุมมองของแต่ละคนก็จะแปลกไปนะครับผมจริงแล้วก็เป็นเรื่องทั้งดีและไม่ดีเช่นกันนะครับการสร้างภาพลักษณ์นะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าภาพลักษณ์ของผมคือความรู้ที่ผมมีนะฮะอันน้อยนิดนะฮะ วันก่อนยังพูดเลยเซลเซียสเป็นซิลิอุสเลยโกแม่งหนักหนาสาหัสและชีวิตก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่รับชมรับฟังนะครับผมหรือใครได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับใครก็ตามนะย้ำนะครับใครก็ตามที่บอกว่ากำไรเยอะกำไรต่อวันเยอะนะครับผม หรือพูดโน้มน้าวคุณยังไงก็ตามนะให้คำคำเดียวกลับให้หามันนะครับผมบอกว่า มึงก็เล่นของมึงไปสิ มาชวนกูทำเหี้ยอะไร ครับผมอย่างน้อยก็ป้องกันนะครับผมเงินกระเป๋าของคุณนะเพื่อความปลอดภัยของคุณครับผมรักและคิดถึงทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ